อนงมีกินค่ะ โอ้โอ้อนงไม่ต้องการให้ใครมาเลี้ยงดูหรอคะ No thank you.
Oh my god มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่เราจะป่าวประกาศให้ป้าข้างบ้านได้รับทราบว่าเราน่ะเป็นลูกคุณหนูตัวจริงสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry 999 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเกม ROV อีกครั้งซึ่งเพิ่งจะ re-rank patch ใหม่อะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะระบบ VIP สุดไฉไลนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ VIP Level 10 ความตะลึงตึงๆ นั้นก็คือว่า Level 10 เนี่ย จะสามารถแชร์ skin ให้กับเพื่อนได้อาทิตย์ละ 10 ครั้ง แถมหน้าล็อบบี้เนี่ยก็มีการสยายปีกสีชมพูสุดสวยนี้ด้วย โอ้โหอลังไปไหนคะเนี่ย และไหนจะชื่อของเราที่เป็นสีเหลืองทองสง่างามสุดๆ และก็ต้องมาหยุดที่ skin ของ VIP Level 10 นี้เลยค่ะ skin Hypnotic Beyond ของ Erin E ไซซึ่งไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามันจะไฉไลแค่ไหน นี่เลยมาแล้วนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าสวยงามงดงามสุดๆ แต่ที่มันออกจะดูจีนๆแบบนี้ก็เพราะว่ามันเป็น skin จาก HOK ยังไงล่ะคะ แต่ว่า who cares ไม่มีใครแคร์หรอกทั้งนั้นแหละค่ะเพราะว่ามันสวยมันเลิศขนาดนี้แถมมีป้าย VIP level 10 โอ้โห ก็คือเล่น skin นี้ดูรู้เลยนะคะว่าบ้านมีตังค่ะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังมีกรอบรูป VIP level 10 ไปอีกอ่ะเอามาใส่ให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือกรอบรูปอีรินค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น VIP level 10 เมื่อตะกี้เลย แถมยังมีบั้ง VIP level 10 ตัวใหญ่แบบตะโกนให้ดูอีก ซึ่งในวันนี้ซินดี้ก็จะมารีวิว skin อีรินแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตซื้อฮีโร่ตัวใหม่ก่อนละกันนะคะ ฮีโร่ใหม่ชื่อบีโลนะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะใครๆเขาก็เรียกน้องหลามกันทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันมาจากฮีโร่ชื่อลามในเกม HOK แต่ไงเซิร์ฟนี้กลายเป็นดอเลียแต่งชายไปซะแล้วละคะเนี้ย แล้วก็แน่นอนค่ะซินดี้ไม่พลาดอยู่แล้วที่จะหยิบตัวนี้มาเล่นกัน แต่ว่าเป็นคลิปหน้าละกันนะคะ เอาแล้วหน้าเนี้ยก็ทำให้รู้เลยนะคะว่าเดี๋ยว skin ของอาเลนเนี่ยจะเข้ามาละ แต่ว่าไม่ได้แจกในกิจนี้นะคะ อันนี้เป็นแจกฮีโร่เฉยๆ และอัปเดตใหม่อะไรใหม่ๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น buff nerf มาหลอดที่เพิ่ง rework มาใหม่ไม่รู้ว่าจะไก่หรือเก่ง แล้ว map ใหม่ก็เข้ามาอีก มีการเพิ่มพุ่มหรือพุ่มอะไรกันใหญ่โตมโหฬารซึ่งเป็นการต้อนรับซีซั่นใหม่ขั้นสุดมาพร้อมกับ skin rank ของซีซั่นนี้นะคะ ก็จะเป็นวอลคาร์ดเพียงแค่ลง rank 10 รอบเท่านั้นก็จะได้ skin นี้ไปครอบครองเลยค่ะทุกคน skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะคะ แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยดูดีเท่ป้าเท่มาก และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาพร้อมกันในวันนี้เลยก็คือกิจกรรม Mystery Box ที่เป็นกิจกด 10 ครั้งการันตี skin ที่คุณยังไม่มี 1 skin แต่ว่ามีทุก skin แล้วอะดีทำยังไงได้ ก็ขอข้ามเลยละกันเพราะว่าซินดี้น่ะจะมาเอา skin นี้นะคะ เป็น 2 skin ผัวเมียใหม่นะคะ ของซาตาลามีน่าธีม Bloodthirsty อะกดไปเลย 10 ทีแบบยั่วๆนะคะ 370 คูปองเอง แต่ว่ากิจเนี้ยนะมันเป็นการสุ่มรับว่ะทุกคนมันไม่ได้ทั้ง 2 skin พร้อมกันนะ แล้วเนี่ยคือระบบก็ส่งมีหน้ามาให้ซินดี้ถามว่าอยากได้ไหมบอกเลยว่าไม่ฉันอยากได้ซาตามากกว่างั้นก็รีวิวไปเลยละกันนะคะ แบบว่างานไวมากเวอร์ไปค่ะ แต่เอาดีๆก็แอบชอบนะ ดูดีความเท่ขาวแดงนี้เอาจีมันก็แอบสวยอยู่นะแม่ อันเนี้ยพอมาดูในโมเดลจริงแล้วแก มีหน้ามันดู up ระดับขึ้นมา สวยอยู่นะ skin นี้ทำถึงเอามาดูเอฟเฟกต์กันดีกว่านะคะ ตีธรรมดาก็จะเป็นสีแดงม่วงแบบนี้สวยนะให้ดูเอฟเฟกต์กันช้าๆนะคะ นี่ค่ะจับรวบเลยฟึบแล้วก็ปั่น skill หนึ่งใบอีกหนึ่งที แล้วก็ปั่นให้กี้ระเบิดมา414ก็ไม่ได้กลัวนะ แต่อาเซนก้าผลักเข้าป้อมแบบนี้อ่ะก็ถอยหน่อยละกัน ขออนุญาต warp กลับบ้านนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ skin limited ส้มมันไม่มีท่า warp อยู่ละอ่ะขออนุญาตไปไวเลยละกันนะคะ เพราะว่าเกมนี้มันโคตรจะเละเทะเอาเป็นว่าถ้าคนดูได้เห็นเอฟเฟกต์ครบแล้วก็ถือว่า complete แล้วป่ะ เนี่ยมันมีคนในทีมออกไปอ่ะโอ้ตอนนี้ก็เลยเล่นไม่ม่วนเลย เนี่ยใจจริงอยากได้ซาต้ามากๆเลยอ่ะโคตรเท่นะ skin สีขาวแดง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาฮีจากไหนอ่ะก็เอาเป็นว่ารอนางวนกลับมาขายใหม่แล้วกันนะคะครีครีหรือถ้าเพื่อนๆจุ่มได้ skin นี้แล้วอยากให้ซินดี้มาเล่นรีวิวเนี่ยก็หลังไมค์มาให้ยืมกันก็ได้นะคะ จะขอบพระคุณมาก เนี่ยดูดี artwork ก็คือหล่อมากว่าแต่ว่าจะบีบแก้วไวน์ให้แตกทำไมคะ อันนี้คือก้าวร้าวนะเออแกตอนนี้ Richman Shop อะเขาเติมโค้ดส่วนลดของฉันแล้วเรียบร้อยนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมเกมเนี่ยก็สามารถจิ้มลิงก์ที่ใต้ description ของซินดี้ได้เลย แล้วก็นำโค้ดของซินดี้เนี่ยแปะเข้าไปตรงหน้าชำระเงิน ถ้าใครมี Richman Coin เนี่ยก็สามารถใช้เพื่อเป็นส่วนลดได้อีก ก็สามารถใช้โค้ดกันเยอะๆได้นะคะ Richman Shop จะได้รู้ว่า อุ๊ย คนดูช่องซินดี้เนี่ยสนับสนุนกันมากเวอร์ จะได้มาจ้างซินดี้ต่อยาวๆกันไงล่ะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ คิดจะเติมเกมเติมกับ Richman Shop นะคะ จุ้มสุดๆ rate ดีจึ้งๆ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อ่ะมาแล้วค่ะ skin ที่ทุกคนรอคอยนะคะ หยิบมาเล่นรีวิวให้ดูกันละ ขึ้นชื่อว่าเป็น skin ที่แพงที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะ ก็เพราะว่ากว่าจะได้ skin นี้อ่ะนะต้องเติมเกมทั้งหมด 100,000อันไหนไหน skin ระดับ 100,000จะเป็นยังไง ตัวแม่ตัวมัมอย่างที่เขาว่ากันไหมนะคะป้าไปดูกันเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมเกมนี้กันนะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ let's go อ่ะให้ดูรูปหน้าปกก่อนเลยนะคะ มันไม่ขยับนะ เสียใจด้วยนะคะสำหรับคนที่คาดหวังว่ารูปโปรไฟล์มันจะขยับนะครีครี
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ่ะไปลุยกันเลยค่ะ โอ้โห โมเดลของจริงก็น่ารักอยู่นะเอาแวะมาให้ดูท่า warp กันก่อนเลยนะคะ ช่องนี้มันชอบลืม warp เอาดีท่า warp skin 100,000มันแค่นี้เองเหรอแม่ ฉันคาดหวังการตีลังกาหกเขมรมากๆเลยนะ ก็ไม่ได้คาดหวังการเห็นเอฟเฟกต์อลังการของอีลินหรอกนะคะ เพราะแต่ละ skill ของมันน่ะก็ขยับนิดๆหน่อยๆอยู่ละ แต่ว่าอ่ะดูนี่นะคะ skill หนึ่งยิงเข้าไปปุ๊บ เฮ้ย เหมือนจะเป็นวิมานดอกบัวอะไรสักอย่างสีชมพูม่วงสวยมาก และอีฉันมันชอบสีชมพูม่วงอยู่แล้วไงก็โดน skin นี้ตกเข้าให้อย่างจัง skill 2ไม่มีอะไรเป็นการกดเพิ่มความเร็ว แล้วก็มีรูปผีเสื้อขึ้นมาบนหัว แต่แง่งฉลามโผล่มาแบบนี้อ้ายตัวใหม่มาแล้วค่ะพี่ OMG พี่ยังง้ำหนูเลยนะคะ หนูก็เป็นแค่ผีเสื้อตัวน้อย พี่กินหนูไม่อิ่มหรอกค่ะ เออนะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกัน ถึงเวลาที่เราจะโชว์เอฟเฟกต์ของ skill ulti กันละ ก็จะเป็นการสยายปีกสีชมพูอันใหญ่นี้ขึ้นมา แล้วก็กรีดกรายกระจายเกล็ดอะไรไม่รู้นะคะ สีม่วงๆค่ะ แล้วก็มีเสียงดึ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 งเอาดีแม่ skin เนี้ยแม่คิดว่ามันสมควรกับ 100,000ปะ คือมันก็ไม่ใช่แบบว่าเติมทีเดียว100,000แล้วก็ได้ skin นี้ไงแต่ว่า VIP 100,000นะทุกคน 100,000เอาจริงๆนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวของฉันน่ะฉันคิดว่า skin เนี้ยให้อยู่ที่ Miracle ก็พอนะคะ จากความรู้สึกอันนะด้วยความที่ว่าอีรินเนี่ยมันเป็นตัวที่movement ของมันไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้น ถ้าจะใส่เอฟเฟกต์หนักๆเนี่ยมันก็คงจะทำได้แค่นี้ แต่ด้วยความที่ว่ามันขึ้นป้ายใหญ่ ๆ เลยว่าเป็น VIP ก็เลยคิดว่า จะเอาล่ะค่ะพี่ลงไปนั่งเดี๋ยวนี้ก็นั้นแหละค่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าเอฟเฟกต์ของ skin ระดับ VIP level 10 มันก็ได้แค่นี้แหละ แต่ตอนนี้นะกรีดกรายค่ะกรีดกรายเอาไปค่ะคนละเม็ด2เม็ดยังไงซะเรามันก็ดูเป็นลูกคุณหนูอยู่ดีนะ และ 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกยัดไส้ ถึงแม้ว่าเอฟเฟกต์มันจะดูไม่ค่อยได้ แต่ว่าเวลาที่หยิบ skin นี้มาใช้มันก็เหมือนได้ป้ายประกาศคำใหญ่คำโตๆว่าโอ้โหฉันน่ะเติมเกมอะไรไปขนาดนี้วะเนี่ย ที่เงียบเนี่ยไม่ใช่อู้หรืออะไรนะคะ อยากให้ทุกคนได้ยินความงดงามของเอฟเฟกต์ยังไงล่ะ
เสียง
แต่ว่าตรงเนี้ยมีซินดี้อยู่คนเดียวอ่ะ แล้วพี่หลามกำลังจะเข้ามางาบรู้ไว้ซะ I'm not your toy นะจ๊ะ และพ่อปู่ที่คิดจะมาซ่ากับซินดี้ oh my god เหลือแค่นางโกโจตัวเดียวแล้วค่ะ แต่เหมือนว่านางจะไม่มีThunderbird นะ แต่ว่า ulti ของซินดี้น่ะมันก็ล็อกมงเหมือนกัน
ฉันขอ buff นะ ขอบคุณ
เอามาให้คะแนน skin นี้กันดีกว่านะคะคือภาพเปิดตัวอลังการงานสร้างมากๆนะคะซินดี้ก็ชอบอยู่
คือ
ตัวโมเดลก็ดูดีปุกปิกน่ารักตามแบบฉบับสาวติด glam เอฟเฟกก็ดูดีไม่แย่นะคะ ยิ่งเป็นสีชมพูม่วงเข้า
เข้า
taste สุดๆเลยอ่ะก็แอบให้คะแนนจิตพิสัยเพิ่มอีกหนึ่งละกันนะจริงแล้วอ่ะอยากให้คะแนนสักเต็ม10ไปเลยแต่ว่าพอมันเป็นป้าย
จริง
VIP 10อ่ะก็แอบคาดหวังการเห็นอะไรที่มันอลังการมากกว่านี้นิดนึงก็เอาเป็นว่า skin เนี้ยซินดี้ให้อยู่ที่9เต็ม10ละกันนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่า skin อีรินตัวเนี้ยมันจึ้งหรือมันเจ๊งก็คอมเมนต์มาเมาส์กันได้นะ แต่เห็นที่ว่าตาเนี้ยต้องลาไปก่อนนะคะเย้แล้วในตานี้ทีมเราก็ได้รับ
เย่
victory ไปแบบ VIP level 10เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม re-rank re-season ทีไรคอนเทนต์ใหม่ๆจุกๆเข้าแบบแน่นเอียดสุดๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคอนเทนต์ต่อไปจะเป็นคลิปอะไร จะมารีวิว skin ไหนเล่นฮีโร่ตัวอะไรให้ดูก็เตรียมติดตามรับชมกันได้เลย และหากเพื่อนๆที่ดูกันมาถึงจุดนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้เพื่อนๆผู้ชมหน้าใหม่คนไหนที่ผ่านเข้ามา ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุข แล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย คือ VIP level 10 level 10 แบบ 10 เลย 10 10 10